ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องอสมการตัวแปรเดียวดีกรีสองนะครับ อสมการตัวแปรเดียวดีกรีสองก็เป็นหลักการแก้อสมการที่ต่อเนื่องจากการเรียนครั้งก่อนนะครับสำหรับเรื่องนี้อ่ะเป็นวิธีการถัดไปเราก็มาดูกันครับ เริ่มกันที่ตัวอย่างที่หนึ่ง ตัวอย่างที่หนึ่งของเราเขาทำมาให้แล้วครูไม่ชอบครับครูก็จะยกไปทำเองอ่ะดังนั้นครูขอยกมาหน้านี้นะครับ เริ่มต้นที่ข้อหนึ่งครับ สมมุติว่าเราไปเจอโจทย์เขาสั่งเรามาแบบนี้ จงหาเซตคำตอบของตืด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 อ่าซึ่งตัวนี้ครับโจทย์ที่ให้มามันเป็นอสมการตัวแปรเดียวดีกรีสองนั่นเอง ซึ่งอสมการตัวแปรเดียวดีกรีสองนะครับ หลักการแก้ของเขาก็มีอยู่ สามสี่ ขั้นตอนหลักๆด้วยกัน ขั้นตอนที่หนึ่งครับ ย้ายทุกสิ่งทุกอย่างไปรวมกันทางด้านซ้ายมืออ่ะดังนั้นเริ่มต้นครับครูจะย้ายทุกสิ่งทุกอย่างมารวมกันด้านซ้ายมือกลายเป็น สองเอ็กซ์ ครับ แปด อยู่ทางขวามือย้ายมากลายเป็นลบแปดมากกว่าศูนย์ โอเคไหมครับ ขั้นตอนที่หนึ่งผ่านไป ถัดไปครับให้เช็คครับเช็ค ตัวที่เป็นกำลังสองครับ ให้เช็ค x กำลังสองว่ามันเป็นบวกหรือยัง ถ้ามันติดลบอยู่ เราจะต้องทำให้มันเป็นบวกก่อน ในที่นี้ข้อนี้เป็นบวกแล้ว ดังนั้นเราไม่ต้องทำอะไรต่อครับ ถัดไปขั้นตอนที่สองครับ หลังจากย้ายไปรวมกันทางด้านขวามือจนเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือให้แยกตัวประกอบของเขาครับ ซึ่งการแยกตัวประกอบทำได้หลายวิธีมาก ดึงตัวร่วม แยกสองวงเล็บปกติ ทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์ หรือจะผลต่างกำลังสองก็จากที่สอนไปได้เลยครับ ลักษณะของข้อแรกของเราคือมันสามารถแยกเป็นกำลังสองได้แบบง่ายๆเนาะ สองวงเล็บได้แบบง่ายๆ อ่ะ ก็แยกมาครับ คูณกันต้องได้ลบแปด รวมกันต้องได้สอง เห็นไหมครับ คูณกันต้องได้ลบแปด รวมกันต้องได้ลบสอง อะไรนะ คูณกันได้ลบแปด รวมกันได้ลบสอง ดังนั้นครูได้เป็นลบสี่กับบวกสอง โอเคไหมครับ หลังจากแยกตัวประกอบได้เสร็จแล้วนะครับ ให้เราสมมุติว่า สองวงเล็บเนี้ยเท่ากับศูนย์ โอเคไหมครับ สองวงเล็บคูณกันเท่ากับศูนย์ แล้วก็ดูว่าคำตอบคืออะไร ซึ่งคำตอบสองตัวนั้นมันคือค่าวิกฤตนั่นเองครับ อ่ะ เราก็จะเขียนกันว่าค่าวิกฤตคือ อ่ะ คืออะไร ที่ครูสมมุติเมื่อกี้ครับ เหมือนมันเป็นเท่ากับศูนย์อยู่ เราก็คิด x ลบสี่ คำตอบออกมาเป็น สี่ ถูกต้องครับ x บวกสอง คำตอบออกมาเป็นลบสอง นั่นแหละครับ คิดเหมือนกับเขาคือสมการเลย แล้วค่าวิกฤตก็คือสองตัวนั้น เมื่อได้ค่าวิกฤตเสร็จแล้วทำยังไงต่อครับ ให้เราลากเส้นจำนวนขึ้นมาหนึ่งเส้นครับ อ่ะให้เราลากเส้นจำนวนขึ้นมาหนึ่งเส้น จากนั้นครับเอาค่าวิกฤตไปลงบนเส้นจำนวน ตัวเลขที่น้อยอยู่ทางซ้ายมือ ตัวเลขที่มากอยู่ทางขวามือ โอเคไหมครับ ครูก็จะลงได้ลักษณะนี้ ทีนี้ครับขวามือสุดเป็นบวก สังเกตเห็นว่าเมื่อเราลงเส้นจำนวน เส้นจำนวนเราจะแบ่งเป็นสามส่วน ส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สอง แล้วก็ส่วนที่สามครับ ส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สอง ส่วนที่สาม คืออะไร อ่ะ ก็มันจะมีเครื่องหมายกำกับครับ เริ่มต้นที่ขวามือสุดเป็นบวก ลบบวก สลับกันไป ซึ่งบวกลบบวกมาอย่างไร เดี๋ยวครูจะอธิบายให้ตอนหลังนะครับ อ่ะ ครูขอข้ามไปก่อน จากนั้นนะครับ เมื่อลงเส้นจำนวนลงช่วงบวกลบบวกเป็นอันเรียบร้อยแล้ว ให้เรามาดูที่เครื่องหมายครับ เครื่องหมายมีเครื่องหมายเท่ากับไหมครับ ไม่มี ถ้ามีเครื่องหมายเท่ากับคือมันจะมีขีดแบบนี้ด้วย โอเคไหมครับ ถ้าไม่มีเครื่องหมายเท่ากับให้ใช้จุดโปร่งที่ค่าวิกฤตทั้งสอง อ่ะ ครูก็ลงจุดโปร่งไปสองจุดที่ค่าวิกฤตทั้งสองตัว จากนั้นครับเราก็มาดูต่อว่าสองวงเล็บที่คูณกัน คูณกันแล้วเป็นไงครับ มากกว่าศูนย์ อ่ะ เมื่อมันคูณกันแล้วมากกว่าศูนย์ ให้เราดูช่วงที่เป็นบวก เห็นไหมครับ บวกของเรามันจะมีสองฝั่งด้วยกัน คือด้านซ้ายกับด้านขวา ให้ลากเส้นจำนวนไปยังช่วงที่เป็นบวกครับ ดังนั้นมัน อืม ดังนั้นมันจะถูกลากออกไปสองฝั่งครับ ดังนี้ครับ มีหัวลูกศรให้ชัดเจนนะครับ นี่แหละครับคำตอบของเราเสร็จแล้ว ทีนี้ครูถามว่าถ้าตัวนี้ของเรามันน้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์ล่ะ ทำยังไง ถ้าน้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์ มีเครื่องหมายเท่ากับ เราก็จะใช้จุดทึบ โอเคไหมครับ จุดทึบลงไปสองจุด น้อยกว่าศูนย์ลากไปยังช่วงที่เป็นลบนี่ครับ ตัวนี้เป็นลบ ดังนั้นลากเข้าหากันตรงกลาง ตัวนี้น้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์ครับ ประมาณนี้ จากนั้นครับเราก็สรุปคำตอบ เพราะฉะนั้นเซตคำตอบ คือ อ่า จะเขียนเซตอย่างไรดีครับ ก็เขียนในรูปช่วงเหมือนเดิมครับ เนื่อง เนื่องจากเขามีสองช่วงด้วยกัน ช่วงแรกครับก็คือ ลบ infinity ถึงลบสอง เป็นช่วงเปิดถูกไหมครับ เพราะไม่เอาลบสอง จากนั้นอีกช่วงหนึ่งให้เชื่อมกันด้วย union ครับ คือเอาทั้งสองช่วง แล้วก็เปิดสี่จนถึง infinity นั่นเอง เนี่ยครับ สั้นๆ ง่ายๆ สรุปขั้นตอนอีกครั้งนะครับ ย้ายทุกอย่างไปรวมกัน โอเคไหมครับ แยกตัวประกอบแล้วก็ดึงค่าวิกฤตออกมา ดึงค่าวิกฤตออกมา เมื่อได้ค่าวิกฤตเสร็จแล้วลงเส้นจำนวน ตัวน้อยอยู่ซ้ายมือ ตัวมากอยู่ขวามือ แล้วก็ช่วงเริ่มจากขวามือสุดเป็นบวก ลบ บวก สลับกันไป โอเคนะครับ แล้วเราก็ดูว่ามีเครื่องหมายเท่ากับไหม ถ้าไม่มีเครื่องหมายเท่ากับใช้จุดโปร่ง ถ้ามีเครื่องหมายเท่ากับด้วยใช้จุดทึบ เป็นยังไงกับศูนย์ครับ สองตัวคูณกันแล้วเป็นไงกับศูนย์ มากกว่าศูนย์ ลากไปยังช่วงที่เป็นบวก แต่ถ้าน้อยกว่าศูนย์ ลากไปยังช่วงที่เป็นลบ ก็เข้าหากันตรงกลางลักษณะนี้ แล้วก็สรุปเป็นเซตคำตอบออกมา โอเคไหมครับ เนี่ยเสร็จแล้วครับ แค่นี้เลย ทีนี้ครับ ในส่วนนี้ใครจะกดข้ามคลิปไปก็ได้นะครับ ครูจะอธิบายว่าทำไมมันจึงเป็นบวกลบบวก ใครไม่ต้องการทราบสามารถกดข้ามไปได้เลยครับ ประหยัดเวลา ในการเป็นบวกลบบวกนะครับ มันมาจากไหน เนื่องจากมันเราต้องการผลของ x ลบสี่ คูณกับ x บวกสอง ถูกไหมครับ แล้วเราต้องการมันมากกว่าศูนย์ก็คือต้องการในกรณีที่มันเป็นบวก ทำไมถึงเอาสองช่วงนั้น เราก็มาลองดูกันครับ ช่วงแรกครับ คือช่วงนี้ ช่วงนี้มีตัวเลขอะไรบ้างครับ เลขสี่ไม่เอาด้วย ก็ ห้า หก เจ็ด แปด ถูกไหมครับ อ่า สมมุตินะครับ ช่วงนี้มี ห้า หก เจ็ด มาเรื่อยๆ ครูลองแทนเข้าไปหนึ่งตัวครับ สมมุติว่าครูลองแทนเลขเจ็ดเข้าไป เจ็ดลบสี่ คูณกับเจ็ดบวกสอง เห็นไหมครับ มันจะได้เป็นสามคูณกับเก้า เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ซึ่งผลคำตอบเป็นบวก บวกก็คือมากกว่าศูนย์นั่นเอง อ่ะ ถัดไปครับ ดูอีกช่วงหนึ่งครับ ช่วงตรงกลาง ทำไมมันถึงเป็นลบ ทำไมมันถึงเป็นลบ เพราะว่าตัวเลขที่อยู่ระหว่างนี้ครับ ระหว่างลบสองถึงสี่มีอะไรบ้างครับ ลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง ถูกไหมครับ สามก็ได้ หนึ่งจุดห้า ก็ได้นะครับ ทศนิยมก็ได้นะครับ อ่ะ ครูลองแทนลงไป ครูก็ได้เป็นสมมติเอาเลขหนึ่งมาเนาะ หนึ่งลบสี่ ฝั่งนี้ก็เป็นหนึ่งบวกสอง จะได้เป็นลบสามกับสาม ลบสามคูณสามได้ลบเก้า เห็นไหมครับว่าผลคูณเขาจะเป็นลบ เนี่ย สังเกตว่านำตัวเลขนี้ไปแทนปุ๊บ ผลคูณจะเป็นบวก ก็คือเครื่องหมายนี้ ถ้านำตัวเลขที่อยู่ระหว่างช่วงนี้มาแทน ผลคูณมันจะเป็นลบ เห็นไหมครับ ตัวเลขเป็นลบ อ่ะ อันสุดท้ายครับ ไปลองดูเอง ถ้านำตัวเลขระหว่างนี้มาคูณกัน ผลคูณมันจะเป็นบวกแน่นอน ตัวเลขระหว่างนี้มีอะไรครับ ก็ลบสาม ลบสี่ ลบห้า ไปเรื่อยๆ ลองหยิบสักตัวหนึ่งครับ ไปแทนดู ผลคูณเป็นบวกแน่นอน อันนี้คือที่มาที่ไปของเครื่องหมายต่างๆ ว่าทำไมมันจึงเป็นบวกลบบวก เขาคิดมาให้เราแล้วครับ ว่ามันเป็นแบบนี้ ดังนั้นใครไม่ทราบตรงนี้ก็ใช้หรือจำเอาไปเลยว่าขวามือสุดเป็นบวก แล้วก็สลับมาเรื่อยๆได้เลยครับ ทีนี้การแก้สมการตัวแปรเดียวดีกรีสองนะครับ มีหลักที่ต้องจำเพิ่ม สอง อัน ต้องระวังชัดเจน ขั้นแรกนะครับ สัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสองต้องเป็นบวกเท่านั้น หรือเป็นบวกเสมอ ถ้าสมการให้มาแบบนี้ครับ ดูรูปสมการก่อน เห็นไหมครับ หน้า x กำลังสองของเรามันไม่ใช่บวก เราจะต้องนำลบหนึ่งคูณตลอดก่อนเนี่ย คูณเข้าไป คูณเข้าไป คูณเข้าไปปุ๊บ กับเครื่องหมายทุกสิ่งทุกอย่าง จากนั้นเมื่อนำลบหนึ่งเข้าไปคูณ เห็นไหมครับ เครื่องหมายอสมการต้องเปลี่ยนเป็นตรงกันข้ามก่อน ต้องได้ตัวนี้ออกมาปุ๊บ ถึงจะเอาไปแยกตัวประกอบแล้วก็คิดต่อ ต่อไปครับ ข้อสอง ถ้าอสมการของเราเขาแยกตัวประกอบมาให้แล้ว ก็คือเป็นวงเล็บวงเล็บมาให้แล้ว ทุกวงเล็บนะครับ เน้นว่าทุกวงเล็บ ค่า x ต้องเป็นบวก ยกตัวอย่างครับ x ลบสามคูณกับสองลบ x มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ เกิดอะไรขึ้นครับ นี่เป็นบวก แต่ตัวนี้เป็นไงครับ เป็นลบ วิธีการของเราคือ ต้องนำลบหนึ่งเข้ามาคูณ แต่เวลานำลบหนึ่งเข้ามาคูณต้องคูณสองวงเล็บไหมครับ ดูตัวเลขนะครับ สมมุติครูมีลบหนึ่ง โทษทีครับ เขียนผิด สมมติว่าครูมีลบหนึ่งคูณกับห้าคูณกับสี่ ตัวนี้คูณได้เท่าไหร่ครับ ลบยี่สิบ ถูกไหมครับ ซึ่งลบยี่สิบเกิดจากอะไร มันเอาลบหนึ่งไปคูณที่ห้าแล้วคูณสี่ หรือมันจะเอาห้าไปเอาลบหนึ่งไปคูณที่สี่ก็ได้เนี่ย ซึ่งทั้งสองอันมันคือลบยี่สิบเท่ากัน ดังนั้นลบหนึ่งจะคูณห้าหรือคูณสี่ก็ได้ แต่คูณเพียงตัวเดียว ดังนั้นอันนี้ก็เหมือนกันครับ ครูเอาลบหนึ่งเข้ามาคูณที่ตัวหลังปุ๊บ เครื่องหมายในวงเล็บของตัวหลังจึงเปลี่ยนเป็นตรงกันข้าม และเมื่อนำลบมาคูณเมื่อใดก็ตาม เป็นไงครับ เครื่องหมายของอสมการจะต้องเปลี่ยนเป็นตรงกันข้าม นี่คือข้อควรระวังนะครับ อ่ะ มาดูกันต่อในตัวอย่างของเราในชีตของเราดีกว่า เปิดไปที่หน้า สามสิบสี่ ครับ อ่ะ เปิดไปที่หน้า สามสิบสี่ มาดูตัวอย่างนะครับ อันนี้นักเรียนต้องจดลงไปแล้วนะครับ ตัวอย่างหน้าที่ สามสิบสี่ ของเรา เริ่มต้นเนาะ อ่ะ มาดูกันที่ตัวอย่างที่สองของเราครับ x กำลังสองลบ สอง x น้อยกว่าหรือเท่ากับแปด ขั้นที่หนึ่งครับ ย้ายทุกสิ่งทุกอย่างไปรวมกัน ย้ายทุกสิ่งทุกอย่างไปรวมกันทางด้านซ้ายมือ จากนั้นครับเช็คว่าเป็นบวกหรือยัง จะสังเกตเห็นว่า x กำลังสองมันเป็นบวกแล้ว ดังนั้นให้แยกตัวประกอบเลยครับ อ่ะ ก็แยกตัวประกอบออกมาเป็นสองวงเล็บ ตัวเลขคุ้นๆไหมครับ เหมือนกับตัวอย่างที่หนึ่งเลย ดังนั้นแยกออกมาได้เป็น x ลบสี่กับ x บวกสอง ก็จะได้ค่าวิกฤต คืออ่ะค่าวิกฤตของเราก็จะเป็น สี่ กับลบสองอีกแล้วเหมือนข้อเดิมเลยครับ จากนั้นครับเมื่อได้ค่าวิกฤตเสร็จเราก็จะมาเขียนเส้นจำนวนกันครับ อ่ะเมื่อได้เส้นจำนวนเสร็จเอาค่าวิกฤตมาลงบนเส้นจำนวนครับเป็น อ่ะเป็นลบสองกับสี่ ช่วงครับขวามือสุดเป็นบวกใส่ไปครับบวกลบบวกโอเคไหมครับขวามือสุดเป็นบวกแล้วก็สลับกันไป จากนั้นครับให้มาดูที่ตัวนี้ครับ มีเครื่องหมายเท่ากับไหมครับ มีถูกไหมครับเมื่อมีเครื่องหมายเท่ากับให้ใช้จุดทึบครับอ่าจุดทึบลงไป ที่ค่าวิกฤตสองตัว จากนั้นดูต่อครับคูณกันแล้วเป็นไงครับน้อยกว่าศูนย์ ถ้าน้อยกว่าศูนย์ต้องดูช่วงที่มันเป็นลบซึ่งตรงกลางครับที่เป็นลบเราก็จะลากเข้าหากันตรงกลาง เป็นอันเสร็จแล้วครับข้อนี้เราก็จะได้ เซตคำตอบ คือ ก็จะเป็นปิดลบสองถึงปิดสี่ เรียบร้อยครับ โอเคไหมครับ อ่า โอเคหรือเปล่าไม่รู้ครับมาตัวอย่างถัดไปกันดู ลองเราต้องลองหลายๆตัวอย่างครับแล้วเราจะอ๋ออ๋ออ๋อขึ้นเรื่อยๆนั่งนั่งฟังอยู่ที่บ้านก็ทำเสียงอ๋ออ๋อตามไปด้วยก็ได้นะครับ อ่ะดูตัวอย่างที่สามครับเริ่มต้นของเรากัน ตัวอย่างที่สามของเรานะครับเริ่มต้นเนาะเหมือนเดิมทุกสิ่งทุกอย่างก็ย้ายทุกอย่างไปไว้ทางซ้ายมือก็ได้เป็น สอง เอ็กซ์ กำลังสองลบ สี่ เอ็กซ์ ลบ สาม เอ็กซ์ บวกสามมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ ย้ายทุกอย่างไปรวมกันถูกไหมครับแต่ทีนี้มันยังรวมกันไม่เรียบร้อยนะครับข้อนี้จริงๆรวมได้เลยครูไม่ได้ดูเนาะครูก็เขียนอีกบรรทัดหนึ่งก็ได้เป็น สอง เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ เจ็ด เอ็กซ์ บวกสาม มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์อ่ะจากนั้นครับเช็คครับว่าหน้า x กำลังสองเป็นบวกหรือยัง หน้า x กำลังสองคือเลขสองเป็นบวกแล้วเห็นไหมครับไม่ต้องทำอะไรกับเขาก็แยกสองวงเล็บได้เลย อ่ะเมื่อแยกสองวงเล็บครับข้อนี้แยกยากนิดนึงเป็น สอง เอ็กซ์ กับ x ทีนี้อันนี้ครูเป็นตัวอย่างเนาะครูจะสอนเลยคูณกันต้องได้สามก็มีสามกับหนึ่งแต่คูณ ไกลคูณไกลใกล้คูณใกล้ต้องได้ลบเจ็ดดังนั้นครูได้เป็น ลบสามกับลบหนึ่งโอเคไหมครับ ไกลคูณไกลใกล้คูณใกล้ ต้องได้ลบเจ็ดซึ่งได้พอดีอ่ะดังนั้นครูจะได้ค่า วิกฤต คือ ตัวแรกครับเป็นหนึ่งส่วนสองตัวถัดไปครับเป็นสามนั่นเอง แล้วเราก็เขียนเส้นจำนวนครับซึ่งใครจะเขียนข้างล่างก็ได้นะครับครูขอมาเขียนข้างบนฝั่งนี้นะครับ เมื่อเขียนเส้นจำนวนได้แล้วก็นำค่าวิกฤตมาลงบนเส้นจำนวนครับ มีเศษหนึ่งส่วนสองกับสามตัวที่น้อยกว่าคือเศษหนึ่งส่วนสองตัวที่มากคือสามครับ ขวามือสุดเป็นบวก ลบ บวก สลับกันมา ต่อไปครับมาดูกัน มีเครื่องหมายเท่ากับไหมครับ มีถูกไหมครับ นี่มีเครื่องหมายเท่ากับใช้จุดทึบครับ จุดทึบลงไปที่ค่าวิกฤตทั้งสอง จากนั้นครับเป็นยังไงกับศูนย์ครับ ปึ๊บสองตัวคูณกันแล้วมันมากกว่าศูนย์มากกว่าศูนย์ลากไปยังช่วงที่เป็นบวกครับนี่ช่วงที่เป็นบวกเราจะมีสองฝั่งถ้าเป็นช่วงที่เป็นลบจะอยู่ตรงกลางเพียงที่เดียวนะครับเราก็ลากออกไปปึ๊บ ปึ๊บอ่า ใส่หัวลูกศรให้เรียบร้อยนะครับเป็นอันเรียบร้อยครับ เราก็จะได้เซตคำตอบ คือ อ่ะมีสองช่วงด้วยกันช่วงแรกก็ลบ infinity จนถึง ปิดเศษหนึ่งส่วนสอง union ครับ ปิดสามจนถึง infinity นั่นเอง เรียบร้อยครับเป็นยังไงบ้างครับสามตัวอย่างแล้ว อ่ะ ทีนี้ครับเดี๋ยวครูสอนขอสอนตัวอย่างที่สี่กับตัวอย่างที่ห้าแล้วเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนลงมือทำแบบฝึกหัดนะครับ ซึ่งมีค่อนข้างเยอะ อ่ะต่อไปนะครับตัวอย่างที่สี่ ตัวอย่างที่สี่ของเรานะครับ จำข้อสังเกตที่ครูให้ได้ไหมครับดูโจทย์ของเราก่อนเป็นสามลบ x กับห้าบวก x ครูบอกแล้วว่าข้อพึงระวังก็คือถ้าโจทย์เขาแยกวงเล็บมาให้เราเรียบร้อยแล้ว เราจะต้องตรวจสอบว่า x ทุกตัวเป็นบวกหรือไม่ ในที่นี้มี x หนึ่งตัวเป็นลบดังนั้นเรานำลบหนึ่งเข้าไปคูณหนึ่งครั้งโอเคไหมครับ ปึ๊บเข้าไปกลายเป็น x ลบสามวงเล็บหลังครับครูสลับวงเล็บนิดสลับตัวเลขนิดนึงกลายเป็น x บวกห้าเครื่องหมายครับเปลี่ยนเป็นน้อยกว่า เพราะอะไรครับนี่ไงครับเพราะเราเอาลบหนึ่งเข้ามาคูณหนึ่งครั้งดังนั้นเครื่องหมายจึงเปลี่ยนเป็นน้อยกว่า เมื่อเปลี่ยนเป็นน้อยกว่าลักษณะนี้ครับเรียบร้อยครับก็ค่าวิกฤตต่อเลย วิกฤต คือ ก็จะเป็นสามกับลบห้าโอเคไหมครับ เมื่อได้ค่าวิกฤตเป็นสองตัวนี้แล้วขั้นตอนต่อไปครับก็ลากเส้นจำนวน ปึ๊บ อ่ะลากเส้นจำนวนเสร็จนำค่าวิกฤตมาลงครับมีลบห้ากับ สาม ขวามือสุดเป็นบวกลบบวกสลับกันไป จากนั้นครับเช็คครับ มีเครื่องหมายเท่ากับไหมครับไม่มีใช้จุดโปร่ง จากนั้นครับเช็คต่อว่าเป็นไงกับศูนย์ครับ คูณกันแล้วน้อยกว่าศูนย์เห็นไหมครับเนี่ยสองตัวเนี้ยคูณกันแล้วน้อยกว่าศูนย์น้อยกว่าศูนย์ลากไปยังช่วงที่เป็นลบครับซึ่งช่วงที่เป็นลบก็อยู่ตรงกลาง เป็นอันเรียบร้อยครับเราก็จะสรุปได้ว่า เซต คำตอบ คือ ก็จะเป็นเปิดลบห้าถึงเปิดสามนั่นเอง อ่ะอีกหนึ่งข้อครับเรียบร้อยไปแล้วเห็นไหมครับ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากไม่อะไรเลยแต่เราจะต้องจำขั้นตอนให้แม่น ว่าเริ่มจากอะไรอ่ะตัวอย่างสุดท้ายสำหรับวันนี้ครับตัวอย่างสุดท้ายสำหรับวันนี้แล้ว ครูจะให้แบบฝึกหัดไปลองทำกันสักหนึ่งหน้านะครับ อ่ะตัวอย่างที่ห้ากันครับ เหมือนเดิมครับเหมือนเมื่อกี้เลย เขามีมาให้สองวงเล็บเห็นไหมครับ แต่เป็นยังไงครับ x เป็นบวก แต่ตัวนี้ x เป็นลบอีกแล้วดังนั้นเราจะต้องใช้ลบหนึ่ง เหมือนลบหนึ่งเข้ามาคูณปึ๊บเข้ามา ครูก็จะได้เป็น x ลบสองคูณกับ x ลบสามคูณลบหนึ่งแล้วครูก็สลับให้เรียบร้อยนะครับ เครื่องหมายเปลี่ยนเป็นตรงกันข้ามเพราะเรานำลบหนึ่งเข้าไปคูณหนึ่งครั้งครับ จริงๆเวลาลบหนึ่งคูณมันคูณสองฝั่งนะครับฝั่งนี้คูณวงเล็บนี้ฝั่งนี้คูณศูนย์แต่เมื่อคูณศูนย์มันก็ได้ศูนย์เหมือนเดิมโอเคไหมครับมันก็เลยเหมือนไม่ได้คูณ จากนั้นครับเมื่อคูณเสร็จเราก็จะได้ค่าวิกฤต อ่ะค่าวิกฤตคือก็จะเป็น สองกับสาม จากนั้นเมื่อได้ค่าวิกฤตเสร็จครับขั้นตอนเดิมเส้นจำนวนมาครับเส้นจำนวน อ่ะเมื่อได้เส้นจำนวนเสร็จค่าวิกฤตไปลงเลยครับก็จะเป็น สองกับสามช่วงครับขวามือสุดบวกลบบวกตามลำดับ มีเครื่องหมายเท่ากับไหมครับ ไม่มีใช้จุดโปร่ง อ่ะจากนั้นครับเป็นยังไงกับศูนย์ครับมากกว่าศูนย์เห็นไหมครับมากกว่าศูนย์ลากไปยังช่วงที่เป็น บวกครับลากไปยังช่วงที่เป็นบวกก็คือออกจากกันสองฝั่ง ใส่หัวลูกศรให้ชัดเจนนะครับ เป็นอันเรียบร้อยครับสรุปคำตอบได้เลยเพราะฉะนั้นครับ เซต คำตอบ คือ มีสองช่วงก็เขียนไปสองช่วงครับสอง ยูเนียนกับสามถึง infinity ครับเรียบร้อยครับ วันนี้ครับเรียนรู้กันไปทั้งหมดห้าตัวอย่างด้วยกันซึ่งมีหลายรูปแบบนะครับ ห้าตัวอย่างนี้นะครับจะให้เราทำแบบฝึกหัดอยู่ด้วยกันหนึ่งหน้าครับ อ่ะ ให้เราทำแบบฝึกหัดหน้า สามสิบหก ครับ หน้า สามสิบหก ส่งครูหนึ่งหน้า โอเคไหมครับ ถ่ายรูปส่งในไลน์กลุ่มเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวครูจะให้ถ่ายหน้า สามสิบหก ส่งเหมือนเดิม อ่ะ วิธีการทำครูมายกตัวอย่างให้สักนิดนึง เช่นข้อที่หนึ่งครับ เจอแบบนี้ทำยังไง มันย้ายทุกสิ่งทุกอย่างไว้ทางซ้ายมือหมดแล้วถูกไหมครับ เราก็แยกตัวประกอบกลายเป็น x กับ x บวกห้า มากกว่าศูนย์ ค่าวิกฤตครับ ค่าวิกฤตคืออะไรครับ ค่าวิกฤตคือศูนย์กับลบห้าถูกไหมครับ ตัวนี้เป็นศูนย์ ตัวนี้เป็นลบห้า อ่า จากนั้นครับ เส้นจำนวน แล้วก็ลงค่าอะไรของเราไปเองด้วยตัวเอง โอเคไหมครับ อ่ะ ครูทำให้ดูจนจบเลยแล้วกันเนาะ ไหนๆก็อุตส่าห์ขึ้นมาขนาดนี้แล้ว อ่ะ จากนั้นครับ เราก็เขียนเส้นจำนวน อ่ะ ลงค่าวิกฤตครับ มีลบห้ากับศูนย์ ขวามือสุดเป็นบวก ลบบวก มีเครื่องหมายเท่ากับไหมครับ ไม่มี ใช้จุดโปร่ง มากกว่าศูนย์ ลากไปยังช่วงที่เป็นบวกครับ ปึ๊บ อ่ะ ก็จะได้สองช่วงนี้ เพราะฉะนั้นครับ เซตคำตอบของเราคือ พื้นที่เขียนพอไหมเนี่ย ถ้าเขียนไม่พอ อ่ะ เขียนไปแล้วเนาะ คำตอบคือ อ่ะ ช่วงของเราครับ ก็จะเป็น ลบ infinity จนถึง เปิดลบห้า union ครับ เปิดศูนย์จนถึง infinity นั่นเอง ตัวอย่างข้อหนึ่งผ่านไปแล้วนะครับ ถ้ามีข้อใดใน สิบ ข้อนี้ แยกตัวประกอบไม่ได้ เว้นไว้ก่อนนะครับ ยังไม่ต้องทำ มีข้อไหนอีกครับ ครูคิดว่าเราทำได้เนาะ อ่ะ เช่นอันนี้ครับ ครูยกตัวอย่างข้อห้าให้ดูอีกข้อหนึ่ง อ่ะ เป็นข้อสุดท้ายของวันนี้นะครับ อ่ะ ข้อห้านะครับ เริ่มต้นเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ทางซ้ายมือแล้ว ขวามือเป็นศูนย์ แต่เป็นยังไงครับ หน้า x กำลังสองเราเป็นลบ ดังนั้นเรานำลบหนึ่งมาคูณตลอดก่อน คูณตลอดก็คือคูณเข้าไปเลยครับ คูณ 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 อ่า ดังนั้นครูก็จะได้เป็น x กำลังสองลบสิบหก น้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์ เพราะว่านำลบหนึ่งเข้ามาคูณหนึ่งครั้ง เครื่องหมายของอสมการเปลี่ยนเป็นตรงกันข้าม โอเคไหมครับ จากนั้นครูก็จะแยกโดยใช้ผลต่างกำลังสองกลายเป็น x ลบสี่คูณกับ x บวกสี่น้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์ ค่าวิกฤต คือ อ่า ก็จะเป็นสี่กับลบสี่ ลงเส้นจำนวนเลยครับ อ่า เราก็จะได้ออกมาเป็น ลบสี่กับสี่ขวามือสุดบวกลบบวกครับ มีเครื่องหมายเท่ากับใช้จุดทึบ มีเครื่องหมายเท่ากับใช้จุดทึบ อ่า แล้วก็น้อยกว่าศูนย์ลากไปยังช่วงที่เป็นลบก็คือตรงกลาง ทีนี้ครับการตอบถ้ามันเขียนไม่พอจริงๆแบบนี้ก็ได้ครับ ตอบช่วงมาเลย คำตอบของเราคือลบสี่ถึงสี่ ตอบแบบนี้เลยก็ได้ครับ มันจะได้ไม่ต้องไปเขียนตัวเล็กๆน้อยๆเหมือนข้อหนึ่งที่ครูทำเนาะ อ่ะ ข้ออื่นๆลองดูนะครับ บางข้อต้องปรับนู่นปรับนี่ก่อนลองดูครับ สิบ ข้อ วันนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ